ทบทวนมือขวาเพลง You Are My Sunshine นะครับ อ่ะจะวางนิ้วโป้งไว้ที่ตัวเรนะครับ แล้วก็เล่นนิ้วชี้ตัวซอน นิ้วกลางตัวลา นิ้วนางตัวทีนะครับ ย้ำตัวทีนะครับ ต่อไปไล่ลงครับจากตัวที ที ลาทีซอนซอนตรงนี้ใช้นิ้วเดิมเลยครับที่วางไว้อยู่แล้ว ต่อไปนะครับ เราจะเล่นโน้ตตัวซอนแต่ว่าจะเปลี่ยนจากนิ้วชี้เป็นนิ้วโป้งนะครับแล้วไล่โน้ตขึ้นไป ซอน ลาที โด แล้วไปหาตัวมีนะครับ ทีนี้นิ้วก้อยอ่ะแค่ต้องข้ามโน้ตตัวเรไปกดตัวมีนะครับซอนลาทีโดมีนะครับเป็นนิ้วก้อย เมโลดี้ต่อไปกดมีเรโดทีนะครับย้ำนิ้วก้อย นิ้วนางขยับมาหาตัวเรไล่ลง